เรื่องราวสุดสะเทือนใจจากดินแดนโสมแดง เมื่อชายคนหนึ่งถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนำตัวไปประหารชีวิต ด้วยวิธีการยิงเป้า และยิ่งน่าเศร้ามากไปกว่านั้น เมื่อเด็กมัธยมปลายอีกหนึ่งราย ต้องกลายเป็นนักโทษถูกจำคุกตลอดชีวิต เพียงเพราะติด Squid Game อะไรที่ทำให้การดูซีรีส์เกาหลีสักเรื่องหนึ่ง กลายเป็นคดีอุกฉกรรจ์ที่ต้องมหันตโทษขนาดนั้น กับ The Common Thread Special Episode ในวันนี้ครับ ดูเสี่ยงชีวิต Squid Game
사랑의 옥센심으로 질러본 격군자 그 이름도 위대한 김정은 장군.
ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวในวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านที่ติดตามผมอาจจะเห็นว่าหลังๆมาผมมีโอกาสได้ไปร่วมงานกับแพลตฟอร์มการเรียนออนไลน์แพลตฟอร์มหนึ่งที่มีชื่อว่า Monkey Everyday ซึ่งขออนุญาตเท้าความย้อนกลับไปนิดนึงครับ ผมเป็นเด็กม.ปลายคนหนึ่งที่เติบโตมาใน สายธารมหาสมุทรแห่งองค์ความรู้มากมาย เติบโตมาพร้อมกับระบบการศึกษาของไทยที่ไม่ได้เอื้อให้เราค้นหาตัวเองนัก ทำให้ในสมัยตอนที่ผมเรียนตั้งแต่ม.ต้นลากยาวมาจนม.ปลายตอนไปกวดวิชาเนี่ยหลายๆวิชาเราไปเรียนโดยที่เราไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่านอกจากเอาไปสอบ เราจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง ไม่ได้มีความรู้สึกแบบสนุกกับการเรียนอะไรขนาดนั้น และผมอยู่กับ mindset ของสถาบันกวดวิชาในลักษณะนี้มาตลอดฮะจนกระทั่งได้มาเจอกับแพลตฟอร์มการเรียนออนไลน์ที่มีชื่อว่า Monkey Everyday ซึ่งมันเปลี่ยนทัศนคติของผมไปเยอะมากๆและยิ่งหลังจากที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์ม Monkey Everyday หลายๆท่าน รวมถึงทีมงานทุกท่านที่ได้มีโอกาสร่วมงานกันในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมา มันทำให้ผมได้เห็นจริงๆว่าการเรียนออนไลน์การติวเสริมเพิ่มความรู้มันสามารถควบคู่ไปกับความสนุกและการค้นหาตัวเองของเราได้ และนอกจากเนื้อหาที่ครบถ้วนและก็ครอบคลุมทุกสาขาวิชาที่ต้องใช้แล้ว Monkey Everyday ยังมีการออกแบบคอร์สเรียนเฉพาะตัวครับที่เราสามารถปรึกษาแล้วก็จะได้คอร์สเรียนที่ตรงกับความต้องการ ตรงกับเป้าหมายทำให้เราพัฒนาได้อย่างตรงจุด และหากตรงไหนที่เรายังไม่มั่นใจว่าเราเนี่ยเข้าใจตรงนี้จริงๆไหมก็จะมีระบบที่เรียกว่าคลังข้อสอบที่เราสามารถดาวน์โหลดมาทำเพื่อดูว่าจุดอ่อนจุดแข็งของวิชาต่างๆของเรานั้นอยู่ตรงไหนเราสามารถแก้ได้อย่างตรงจุดไม่เสียเวลาไม่เหนื่อยยิ่งไปกว่านั้นยังมีระบบที่เรียกว่า Study with me ครับที่ถ้าเรามีคำถามหรือมีข้อสงสัยเนี่ยก็สามารถถามตอบกันได้แบบเรียลไทม์เป็นหนึ่งแพลตฟอร์มที่ผมอยากจะแนะนำให้กับทุกคนเลยครับที่ต้องการอยากจะเพิ่มเติมองค์ความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆนักเรียนนักศึกษาอยากให้ลองเข้าไปคลิกดูครับเพราะหน้าเว็บที่แสนสดใสนั้นมีอะไรที่ดึงดูดมากมายผมจะแปะลิงก์เอาไว้ใน description ใต้คลิปนี้ลองติดตามดูกันได้เลยนะครับ การฝ่าด่านอันตรายที่อาจหมายถึงชีวิต นั่นคือสิ่งที่ตัวละครในซีรีส์หรือภาพยนตร์แนวเกม Survival ต้องเผชิญและต้องแลกฮะหากพวกเขาต้องการที่จะชนะรางวัลใหญ่ ส่วนทางฝั่งคนดูอย่างเรานั้นก็จ่ายค่าบริการตอบแทนให้กับแพลตฟอร์มที่นำภาพยนตร์ซีรีส์เหล่านี้เข้ามา เพียงเดือนละหลักร้อย แต่นั่นไม่ใช่สำหรับประชาชนคนเกาหลีเหนือ ดินแดนที่ราคาของความสนุกสนานเพลิดเพลิน จากการรับชมภาพยนตร์หรือซีรีส์ทั้งหลาย ที่คนเหล่านั้นอาจต้องจ่ายด้วยความตาย หรือถูกส่งไปใช้แรงงานอย่างทารุณโหดร้ายในค่ายแรงงาน และถ้าหากเราจะพูดถึงซีรีส์ที่โด่งดังเป็นพลุแตก สร้างเสียงฮือฮาไปทั่วทศทิศในปี 2021 นี้ ก็คงไม่มีใครที่จะไม่รู้จัก Squid Game ซีรีส์แนวเกม Survival จากประเทศเกาหลีใต้ โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆก็จะเป็นการนำพาเอาอาสาสมัครผู้เข้าร่วมเล่นเกมเนี่ยซึ่งแต่ละคนก็จะมีปัญหาส่วนตัวต่างๆ บางคนเนี่ยก็เป็นหนี้สินล้นพ้นตัว บางคนก็เป็นสมาชิกแก๊งมาเฟียและถูกไล่ฆ่า บางคนก็มีคดีติดตัวฉ้อโกงเข้ามา คือต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็เข้าวิกฤตเข้าตาจนจนยอมทำทุกอย่างครับ เพื่อให้ชีวิตของตัวเองนั้นดีขึ้น ซึ่งแต่ละคนก็จะมีที่มาที่ไปจากซอกมุมต่างๆ ของสังคม รวมกันแล้ว 456 คน มาเล่นเกมเอาชีวิตรอดที่ดัดแปลงมาจากเกมพื้นบ้านของเกาหลีใต้ โดยคนที่พ่ายแพ้หรือตกรอบนั้นจะต้องตายเล่นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเหลือผู้เล่นคนสุดท้าย ที่จะกลายเป็นผู้ชนะ และคว้าเงินรางวัลมูลค่าสูงถึง 45,600 ล้านวอน หรือถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็จะมีมูลค่าสูงกว่า 1,200 ล้านบาท ซึ่งด้วยความที่เรื่องราวในซีรีส์มันเสียดสี แล้วก็สะท้อนมุมมองของสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในสังคม บวกกับฝีไม้ลายมือการถ่ายทอดของนักแสดงที่มารับบทตัวละครต่างๆ ภายในซีรีส์เรื่องนี้ฮะทำให้ซีรีส์อย่าง Squid Game นั้นแพร่หลายกลายเป็นที่สนใจของประชาชนทั่วทุกมุมโลก ไม่เว้นแม้แต่ดินแดนที่อยู่ใต้ม่านหมอกหนาของการปิดกั้นสื่ออย่างประเทศเกาหลีเหนือ และเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีข่าวที่น่าสนใจหลุดออกมาว่า หน่วยงานความมั่นคงของเกาหลีเหนือได้สั่งประหารชีวิตชายคนหนึ่ง ในข้อหาลักลอบนำเข้าและจำหน่าย USB Copy ไฟล์ซีรีส์เรื่องดังอย่าง Squid Game หลังจากที่ทางการได้สืบสวนสอบสวนขยายผลการจับกุมนักเรียนมัธยมปลาย 7 คน ที่ถูกจับได้ว่าแอบรับชมซีรีส์ดังเรื่องนี้ โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเพียงแค่สัปดาห์ที่แล้วนี่เองฮะเมื่อชายคนหนึ่งได้ลักลอบนำเข้าซีรีส์ Squid Game จากประเทศจีน ผ่านข้ามพรมแดนเข้าไปในประเทศเกาหลีเหนือ โดยใช้วิธีการดาวน์โหลดซีรีส์เหล่านั้นลงในแฟลชไดรฟ์ก่อนที่จะนำ USB ที่มีซีรีส์ดังกล่าวออกจำหน่าย และหนึ่งในลูกค้าของชายคนนี้ก็เป็นนักเรียนมัธยมปลายคนหนึ่งครับ ที่ผมมองว่าก็คงจะไม่ต่างอะไรจากวัยรุ่นไทย หรือวัยรุ่นเมกา ที่มีความต้องการอยากจะรับชมภาพยนตร์ซีรีส์ Talk of the Town เรื่องนี้ ด้วยตาของตัวเอง และพอได้ไฟล์ USB ที่มีซีรีส์เรื่องนี้มา เด็กม.ปลายคนนี้ก็แอบเอากลับไปที่บ้าน ไปเปิดดูกับเพื่อนสนิท และพอดูแล้วมันสนุก มันก็เกิดการส่งต่อแบบปากต่อปากไปเรื่อยๆ แบบไม่สะดุด เด็กวัยรุ่นม.ปลายชาวเกาหลีเหนือคนนี้พวกเขาแชร์แฟลชไดรฟ์ส่งต่อกันเวียนเทียนเปลี่ยนไปมา โดยไม่ทันได้ฉุกคิดเลยว่า มันจะนำพาสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าผู้คุมฮูดชมพูมาสู่ชีวิตของพวกเขา และเมื่อความลับที่ว่ามีเด็กนักเรียนมัธยมปลายในจังหวัดฮัมกยองครอบครองสื่อจากประเทศทุนนิยมอย่างเกาหลีใต้ ลอยไปเข้าหูเจ้าหน้าที่หน่วยงานกองเฝ้าระวัง 109 ซึ่งควบคุมดูแลงานเซ็นเซอร์สื่อและข่าวสารในเกาหลีเหนือ และเมื่อได้ทราบเรื่องราวเจ้าหน้าที่เหล่านั้นพวกเขาไม่รอช้าเลยครับ รีบเดินทางมายังโรงเรียนดังกล่าว และควบคุมตัวเด็กๆม.ปลายกลุ่มนี้ไปสอบสวนในทันที และเมื่อผ่านกระบวนการสอบสวนเบื้องต้นจนได้ความจริงกระจ่างชัด เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเกาหลีเหนือได้มีคำพิพากษาให้กับทางฝั่งผู้ขาย ซึ่งเป็นชายที่ลักลอบนำซีรีส์ Squid Game เนี่ยผ่านข้ามพรมแดนเข้ามา ไปประหารชีวิตด้วยวิธีการ Firing Squad หรือการยิงเป้าด้วยวิธีการระดมยิง ส่วนทางฝั่งผู้ซื้อซึ่งเป็นนักเรียนมัธยมปลายคนที่กำเงินไปซื้อเอา USB ดังกล่าวมาเนี่ยนักเรียนคนนี้ถูกพิพากษาให้ต้องโทษจำคุกตลอดชีวิต ส่วนเพื่อนๆชาวแก๊งมัธยมปลายคนอื่นๆอีก 6 คน ซึ่งเป็นทั้งผู้ชมและผู้ช่วยแชร์เผยแพร่ซีรีส์ Squid Game เรื่องนี้ พวกเขาต้องคำพิพากษาถูกส่งไปใช้แรงงานในค่าย เป็นระยะเวลา 5 ปี และนี่ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยครับ นับตั้งแต่มีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายใหม่ว่าด้วยการกำจัดความคิดและวัฒนธรรม ซึ่งเป็นกฎหมายที่มีอัตราโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตสำหรับผู้ที่มีไว้ในครอบครอง เผยแพร่ แจกจ่ายสื่อจากประเทศทุนนิยม โดยเฉพาะจากอเมริกาและเกาหลีใต้ ส่วนโทษทัณฑ์ของผู้ที่รับชมย้ำนะครับ เพียงแค่คุณดูสื่อหรือซีรีส์จากเกาหลีใต้ หรือจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยคุณอาจได้รับโทษตามกฎหมายในประเทศเกาหลีเหนือเป็นโทษจำคุกที่สูงถึง 15 ปีฮะและนี่เป็นครั้งแรกที่รัฐบาลเกาหลีเหนือนำโทษทัณฑ์ที่สูงขนาดนี้มาใช้กับเยาวชน และไม่ได้มีเพียงแค่ชายที่เป็นคนขายกับเหล่าเด็กมัธยมปลายที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ เพราะความเดือดร้อนยังแผ่ขยายกระจายไปถึงผู้บริหารสถานศึกษา ไล่มาตั้งแต่ระดับผอ.ล่อไปถึงครูประจำชั้นของเด็กๆเหล่านั้น ที่ต้องถูกโทษทัณฑ์ในฐานปล่อยปละละเลยไม่ดูแลเด็กในปกครองของตน จนทำให้เหล่าคณาจารย์ถูกไล่ออกจากโรงเรียน ถูกไล่ออกจากพรรค และถูกเนรเทศไปขุดเหมืองที่ค่ายแรงงานในเขตทุรกันดารห่างไกลความเจริญ ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่รัฐบาลเกาหลีเหนือเนี่ยเอามาใช้บังคับควบคุมครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเป็นเจ้าของโรงงาน ผมเป็นเจ้าของบริษัท แล้วมีลูกน้อง หรือมีแรงงานในใต้บังคับบัญชาของผมเนี่ยกระทำผิดกฎหมาย ตัวผมซึ่งเป็นเจ้าของก็อาจจะพลอยซวยถูกลงโทษแม้จะไม่รู้เห็นหรือเกี่ยวข้องด้วยเลย ซึ่งวิธีการในลักษณะนี้นับได้ว่าได้ผลมากๆเลยครับ เพราะมันทำให้เราประชาชนเนี่ยเกิดความหวาดระแวงซึ่งกันและกัน แล้วก็จะมีการสอดส่องดูแลไปโดยปริยาย เพราะกลัวว่าจะได้รับผลร้ายจากการกระทำของอีกฝ่าย แม้อาจจะเป็นเรื่องง่ายๆ อย่างการดูซีรีส์หรือ MV K-POP ก็ตาม มันคือวิธีการคลาสสิกเลยครับ คือทำให้ประชาชนแตกแยก หวาดระแวง แล้วค่อยปกครอง กลับมาที่คดี Squid Game ครับ ผลของเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันทำให้ประชาชนชาวเกาหลีเหนือเกิดความวิตกกังวลครับ เพราะพวกเขารู้ดีว่าเหล่าเด็กๆมัธยมปลายทั้ง 7 คน รวมถึงชายผู้เป็นคนที่ขาย USB ดังกล่าวเนี่ย พวกเขาจะต้องผ่านกระบวนการสืบสวนสอบสวนอย่างไร้ซึ่งความปราณี และอาจจะมีการทำทัณฑ์ทรมานเพื่อรีดเร้นเค้นข้อมูล จนกว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง พวกเขาจะได้คำตอบที่สามารถยืนยันได้อย่างแน่ชัดว่า ซีรีส์เหล่านี้มันถูกลักลอบนำเข้ามาในดินแดนโสมแดง ผ่านทางไหน และถูกนำเข้ามาได้อย่างไร เนื่องจากในขณะนี้ด่านพรมแดนของประเทศเกาหลีเหนือทุกช่องทาง มันถูกปิด เพราะสถานการณ์การระบาดของโควิด นั่นหมายความว่ามันยังมีรูรั่วระหว่างพรมแดนที่ทำให้สิ่งเหล่านี้มันเล็ดลอดเข้ามา และนอกจากประเด็นที่ประชาชนจะเป็นห่วงสวัสดิภาพของเหล่านักโทษทั้ง 8 คนแล้ว ยังมีความกังวลของประชาชนในส่วนอื่นๆครับที่พวกเขาคาดการณ์ว่าการลงโทษมันอาจจะไม่หยุดอยู่เพียงแค่คนที่ลักลอบนำเข้ามาเท่านั้น แต่มันอาจจะลุกลามขยายผลไปถึงคนที่ไม่เกี่ยวข้อง อย่างเช่นประชาชน พ่อค้าแม่ขายที่จำหน่ายอุปกรณ์หน่วยเก็บความจำอย่าง SD card Flash Drive ที่อาจตกกระไดพลอยโจรโดนหางเลขถูกกล่าวหาและถูกลงโทษตามไปด้วย อย่างไรก็ตามในประเด็นนี้มันก็มีกลิ่นของความเหลื่อมล้ำตุตุออกมา เมื่อปรากฏว่ามันมีแหล่งข่าวจากภายในประเทศเกาหลีเหนือที่ไม่เปิดเผยตัวตน ได้ให้ข้อมูลออกมาว่า แม้โทษทัณฑ์ทางกฎหมายในเกาหลีเหนือนั้นจะเด็ดขาดรุนแรง บวกกับเจ้าหน้าที่รัฐของเกาหลีเหนือจะทำงานอย่างกวดขันเข้มงวดสักเพียงใด แต่ก็มีข่าวแพร่สะพัดออกมาว่า พ่อแม่ผู้ปกครองของหนึ่งในบรรดาเด็กๆทั้ง 7 คนที่ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเอาไว้ พวกเขามีฐานะที่จัดได้ว่าค่อนข้างจะร่ำรวยครับ และมีความเป็นไปได้สูงมากที่ครอบครัวนี้จะอาศัยบารมีพุทธคุณของหลวงพ่อเงิน ติดสินบนทางการเกาหลีเหนือด้วยเงินสดมูลค่ากว่า 3,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ เพื่อให้บุตรหลานของตนพ้นภัยพานจากการถูกส่งไปใช้แรงงานในเหมือง และเมื่อพูดถึงประเด็นเมื่อสักครู่นี้ไปมันทำให้ผมรู้สึกคุ้นๆครับ นึกถึงคำโบราณสำนวนโบราณของประเทศแถบหนึ่งแถวๆนี้ที่บอกว่า ลูกกรงเหล็กแข็งกระด้าง เอาเงินง้างออกตามความประสงค์ ติดอยู่อย่างเดียว ประเทศอะไร นึกไม่ออก กลับไปที่ประเทศเกาหลีเหนือครับ ความอยุติธรรมในประเด็นดังกล่าว มันยิ่งสร้างช่องว่างแห่งความเหลื่อมล้ำให้กับประชาชนคนเกาหลีเหนือมากยิ่งขึ้นไปอีก ยังไม่พอนะฮะ มันกลับกลายเป็นช่องโหว่ช่องว่างที่เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยใช้หากินขูดรีดประชาชนอีกด้วย ลองนึกภาพนะครับ กฎหมายที่มีโทษทัณฑ์รุนแรงขนาดนี้ บวกกับพฤติการที่กฎหมายใช้ลงโทษเนี่ย มันเป็นอะไรที่เปราะบางมากๆ ถ้าประเทศสารขันบางประเทศมีตำรวจที่ยัดยาบ้า เจ้าหน้าที่รัฐทางฝั่งเกาหลีเหนือ อาจจะยัด USB ให้กับชาวบ้านสักคน ก็เป็นได้ และแม้นี่จะเป็นหนึ่งในเคสแรกครับที่มีการนำบทลงโทษที่รุนแรงถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตเนี่ยมาใช้ลงโทษกับเยาวชนในประเทศเกาหลีเหนือ ที่ครอบครองสื่อจากเกาหลีใต้ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าก่อนหน้านี้ไม่มีการบังคับใช้กฎหมายที่รุนแรงดังกล่าว เพราะก่อนหน้าที่จะเกิดคดีนี้ครับในช่วงเดือนเมษายนปี 2564 เนี่ยหรือเพียงไม่กี่เดือนหลังจากที่นายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของประเทศเกาหลีเหนือ ได้เพิ่มความเข้มงวดแล้วก็เพิ่มอัตราโทษสูงสุดในกฎหมายลักษณะแบบเนี้ยจากแต่เดิมนะครับถ้าหากเราดูซีรีส์หรือมีซีรีส์ไว้ในครอบครองเนี่ยอาจจะจำคุกในหลักไม่กี่ปี ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมี 1 ปีถึง 3 ปี ให้เป็นโทษจำคุกตลอดชีวิต หรือหนักถึงขั้นประหารชีวิต ซึ่งในเคสของเดือนเมษายนนั้นเป็นเคสที่หัวหน้าวิศวกรประจำคณะกรรมการด้านการจัดการพืชไร่ในเกาหลีเหนือ ที่ถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจับกุมตัวได้ว่า เขาแอบลักลอบจำหน่ายแฟลชไดรฟ์และ memory card ที่มีข้อมูลบันทึกสื่อบันเทิงเกาหลี ทั้งภาพยนตร์ ซีรีส์ MV K-POP ถูกจัดเรียงหมวดหมู่อย่างเรียบร้อย อัดแน่นอยู่ภายในนั้น โดยหัวหน้าวิศวกรคนนี้มีชื่อว่านายลีครับ เขาได้ให้การรับสารภาพภายหลังจากถูกจับกุมตัวว่า เขาลักลอบจำหน่าย CD Memory Card และแฟลชไดรฟ์เหล่านี้ในราคาประมาณชิ้นละ 150 ถึง 375 บาท ซึ่งจากการค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมทำให้พวกเราได้ทราบว่า วิธีการในการลักลอบเอาไฟล์ซีรีส์ MV K-POP เหล่านี้เข้าไปในเกาหลีเหนือ รวมถึงวิธีการส่งต่อ หรือแม้กระทั่งการเปิดรับชมไฟล์เหล่านั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุ่มเสี่ยงอันตรายแล้วก็ยุ่งยากมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าให้ USB หรือ Flash Drive ที่บรรทุกไฟล์เหล่านั้น จะสามารถเสียบแล้วก็เปิดอ่านได้บนเฉพาะอุปกรณ์ หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่พวกเขาตั้งค่าเอาไว้โดยเฉพาะ ไม่สามารถส่งต่อหรือเอาไปเสียบจ้ำกับคอมเครื่องอื่นแล้วเปิดอ่านได้ หรืออาจจะเป็นการเข้ารหัสแฟลชไดรฟ์เอาไว้ แล้วหากคุณที่เป็นคนซื้อมา หรือได้รับมอบแฟลชไดรฟ์นั้นมาไม่รู้รหัส หรือกดรหัสผิด 3 ครั้ง หรืออาจจะเป็นการกดรหัสผิดเพียงแค่ครั้งเดียว ในกรณีที่ข้อมูลที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากๆ แล้วก็อาจจะต้องโทษรุนแรงมากๆเนี่ยการกดรหัสผ่านผิดไปก็อาจจะส่งผลให้ไฟล์ที่อยู่ภายใน USB เหล่านั้น ถูกลบเลือนไปจนหมดสิ้น เรียกได้ว่าหากคนเกาหลีเหนืออยากจะดูซีรีส์จากเกาหลีใต้ หรืออยากจะดูหนังสักเรื่องหนึ่งจากฝั่งตะวันตกเนี่ยสิ่งที่พวกเขาต้องใช้มันมากยิ่งกว่าความพยายาม รวมถึงราคาความเสี่ยงที่พวกเขาต้องแบกรับเนี่ยมันเป็นอะไรที่ สูงมากๆเลยครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นตัวอย่างชั้นดีเลยครับว่ากฎหมายหรือหลักประกันที่ใช้ในการปกป้อง คุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนนั้น มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากขนาดไหน กลับมาต่อที่คดีของนายลีครับ หลังจากผ่านกระบวนการสืบสวนสอบสวนอย่างเข้มข้น จนนำไปสู่การจับกุมตัวผู้เกี่ยวข้องอีกกว่า 20 ราย ท้ายที่สุดในวันที่ 25 เมษายน ปี 2564 ที่ผ่านมา นายลีผู้นี้ก็ถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนำตัวไปประหารชีวิตในที่สาธารณะ ด้วยวิธีการระดมยิงเป้า ท่ามกลางสายตาประชาชนคนเกาหลีเหนือกว่า 500 คน และที่โหดร้ายยิ่งไปกว่านั้นทุกคนเชื่อไหมครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเกาหลีเหนือเนี่ยเขาไปจับกุมตัวลูกเมีย รวมถึงสมาชิกครอบครัวของนายลีเนี่ยครับมายืนที่แถวหน้าสุด เพื่อให้ดูวินาทีการประหารอย่างใกล้ชิด และหลังจากที่ภรรยาและลูกของนายลีล้มทั้งยืนเมื่อได้เห็นกระสุนนับสิบผ่านร่างชายผู้เป็นบิดาและสามีของพวกเขา สมาชิกครอบครัวนายลีที่เหลืออยู่เหล่านี้ก็ถูกเจ้าหน้าที่ลากตัวขึ้นรถ เพื่อส่งตัวไปยังค่ายใช้แรงงานต่อไป ฟังมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านที่กำลังรับชมอยู่ในมุมมองของเรานะครับ อาจจะมีความรู้สึกว่ากฎหมายเซ็นเซอร์สื่อของเกาหลีเหนือที่ถูกบังคับใช้อยู่จวบจนทุกวันเนี่ย กฎหมายเหล่านี้ดูจะเป็นอะไรที่nonsense ไร้สาระ โหดร้าย ไร้ซึ่งเหตุผลแล้วก็ดูเป็นอะไรที่รุนแรงเกินไปมากๆ กับการที่ใครสักคนหนึ่งต้องถูกลงโทษถึงขั้นประหาร หรือต้องไปทนทุกข์ทรมานอยู่ในคุกคุมขัง เพียงแค่เพราะต้องการจะดูหนังหรือซีรีส์สักเรื่องหนึ่ง แต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้สำหรับผู้นำเผด็จการทั้งหลายเนี่ยหรือพวกคณาธิปไตยทั้งหลายเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญและซีเรียสมากๆ โดยเฉพาะการควบคุมสื่อปิดกั้นหน่อเนื้อเชื้อความฝันถึงคุณภาพชีวิตที่มันดีกว่าเนี่ยการเผยแผ่ความคิดโฆษณาชวนเชื่อให้ชาวประชาเนี่ยซาบซึ้งศิโรราบ หรือการใช้อำนาจผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นอำนาจทางอาวุธทางกฎหมาย เพื่อกำราบให้ประชาชนที่แข็งขืนฝืนต่อต้านพวกเขาเนี่ยครับยอมศิโรราบสยบยอมต่อความหวาดกลัว มันคือภารกิจสำคัญที่เผด็จการเหล่านี้ต้องทำครับ แม้ว่ามันจะดูตลกในสายตาชาวโลกขนาดไหน พวกเขาก็ดึงดันที่จะทำไปด้วยเป้าหมายเดียวเท่านั้นก็คือรักษาสภาวะแห่งอำนาจของพวกเขาเอาไว้ แล้วใช้จังหวะที่พวกเขายังสามารถรักษาอำนาจเอาไว้อยู่ ฉกฉวยกอบโกยเอาผลประโยชน์จากประชาชน จากประเทศชาติมาเป็นของตน หรือของกลุ่มบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง อย่างในกรณีของเกาหลีเหนือเนี่ยครับนายคิมจองอึนได้เคยกล่าวถ้อยแถลงการสื่อสารออกมาผ่านทางสื่อของรัฐ เรียกร้องให้กลุ่มสันนิบาตเยาวชนของประเทศเกาหลีเหนือ หรือยุทธลีก ร่วมกันปราบปราม พฤติกรรมที่น่ารังเกียจเป็นปัจเจกนิยม และต่อต้านสังคมนิยมในหมู่คนหนุ่มสาว โดยให้ช่วยกันดูแลสอดส่องป้องกันไม่ให้มีการใช้คำพูด ทรงผม หรือเสื้อผ้าที่เป็นค่านิยมของชาวต่างชาติ อยู่ในประเทศเขตแดนเกาหลีเหนือ ซึ่งผู้นำคิมจองอึนคนนี้ได้นิยามสิ่งเหล่านี้ว่ามันคือยาพิษร้ายที่เป็นอันตรายต่อประชาชนคนเกาหลีเหนือ ยิ่งฟังยิ่งคุ้นเลยฮะ คือจับคำนั้นโยกคำนี้แล้วเปลี่ยนบริบทใส่เข้าไปเนี่ย มันคุ้นจริงๆฮะ ซึ่งความพยายามในการทุ่มเททุกสรรพกำลังทุกทรัพยากรในการปิดกั้น ควบคุมสื่อข่าวสารเหล่านี้ของประเทศเกาหลีเหนือนั้น มันเป็นไปเพื่อให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตแดนเนี่ยครับได้รับข่าวสารที่ออกมา เป็นโฆษณาชวนเชื่อผ่านทางรัฐเท่านั้น รัฐเป็นคนป้อนข้อมูลทั้งหมดให้กับประชาชน เกาหลีเหนือชนะฟุตบอลโลก อเมริกาคือตัวร้าย ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันคือข่าวสารที่คุณนึกภาพว่าถ้าคุณเกิดและเติบโตมาในกรอบดินแดนเหล่านั้นฮะ ถ้าใครเคยดู Attack on Titan จะนึกภาพออกเลย เอเรนที่เติบโตมาในกำแพง และได้รับข่าวสารหลอกลวงกรอกหูมาชั่วชีวิตตั้งแต่เกิดจนกระทั่งได้ลืมตาเบิกเนตร เห็นความจริงว่าอีกด้านหนึ่งคืออะไร ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นไปเพื่อเพียงแค่ให้ประชาชนคนเกาหลีเหนือนั้น เชื่อและสยบยอมต่อรัฐกำจัดเมล็ดพันธุ์แห่งความฝันที่เชื่อว่าพวกเขาสามารถมีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้ สิ่งที่ผู้นำเผด็จการเหล่านั้นทำคือการสร้างกรอบมาล้อมรอบความคิดของประชาชนในรัฐเอาไว้ ไม่ให้พวกเขาสามารถจินตนาการถึงสิทธิ เสรีภาพ และชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเฉกเช่นชาติอื่นๆที่พัฒนา สิ่งสำคัญเลยก็คือสำหรับทุกคนที่ได้รับชมคลิปนี้ ลองหันมามองย้อนดูตัวเราว่า ณตอนนี้สิทธิเสรีภาพของประชาชนในรัฐเราแม้อาจจะไม่ถูกลดทอนในเรื่องของการดูซีรีส์หรือสื่อบันเทิง แต่ประชาชนคนไทยอย่างเรานั้นกำลังถูกปิดกั้นและกดขี่ในด้านใดอยู่ ลองกลับมาย้อนดูครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ The Common Thread Special Episode ในวันนี้เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่รับชมไปแล้วมีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น คอมเมนต์แลกเปลี่ยนอย่างสุภาพอยู่บนฐานของเหตุและผลเท่านั้นเอง สุดท้ายนี้ผมขออนุญาตฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับกับ Monkey Everyday แพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์ที่มาในรูปแบบใหม่ ที่จะทำให้ทุกๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆที่กำลังอยู่ในวัยเรียนเตรียมตัวสอบ ได้ทั้งสาระองค์ความรู้และความสนุกสนานในการเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ผมป้ายยาขนาดนี้หากยังไม่มั่นใจไม่เป็นไรครับ เพราะ Monkey Everyday เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ไปทดลองเรียนกันฟรีๆแบบจุกๆ 7 วัน ที่ทุกคนจะสามารถเข้าถึงเนื้อหาคลังข้อสอบวิดีโอ ลองเข้าไปเรียนเข้าไปสำรวจกันให้เต็มที่แบบฟรีๆกันไปเลยครับว่าที่ผมพูดไปทั้งหมดนั้นมันจริงหรือไม่ และสำหรับ The Common Thread ในตอนหน้าผมจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังอีก กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเอาไว้ครับ และคุณจะไม่พลาดคลิปของเราเลยแม้แต่คลิปเดียวสำหรับวันนี้ผมฟาโรห์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
사랑의 옥센심으로 질러본 겁군도 그 이름도 위대한 김정은 장군.